สวัสดีค่ะ อุมามา Channel จ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่กำลังทำน้ำพริกกากหมูกันอยู่นะจ๊ะพร้อมจำหน่ายแล้วจ้าสูตรของแม่เองนะจ๊ะช่องแซนด์วิชพารวยอุมามา Channel จ้าติดตามแม่ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะช่องด้านนี้นะอุมามา Channel จ้ะเพื่อนๆจ๋าช่องแซนด์วิชพารวยจ้ะวันนี้มาทำกันเลยนะจ๊ะเจียวหมูอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้แม่เจียวปรุงไปบ้างแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าจะมาทำให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะจ๊ะนี่ แม่จะใส่หอมเจียวไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ใส่โรยไปก่อนนะจ๊ะหอมเจียวจ้าอย่าเพิ่งใส่หมดนะจ๊ะเพื่อนๆทยอยใส่นะ เผื่อปริมาณมันจะได้เท่าๆกัน หอมเจียวจ้า อันนี้กระเทียมเจียวนะจ๊ะสีเหลืองทองสวยสง่ามากเลยน่าทานมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่จ้าโรยลงไปเลยนะจ๊ะแม่จะทำขายจ้าแม่ได้ที่ตลาดแล้วเพื่อนๆจ๋าลองดูนะจ๊ะเสาร์อาทิตย์หารายได้เพิ่มจ้าให้ครอบครัวเพื่อนๆช่วยสนับสนุนแม่ด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะใบมะกรูดทอดกรอบจ้ะ พริกทอดจ้ะเพื่อนๆจ๋าค่อยทยอยทยอยใส่นะเพื่อนๆจ๋าเราสามารถเติมได้เรื่อยๆนะใบมะกรูดทอดกรอบจ้า ทอดกันใหม่ๆนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าพริกทอดจ้า มีเสียงรถหน่อยนะแม่ทำหน้าบ้านจ้ะเพื่อนๆจ๋าแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใบมะกรูดพริกทอดกระเทียมทอดนะจ๊ะหอมเจียวนะจ๊ะกระเทียมเจียวกากหมูจ้ะเพื่อนๆจ๋าปรุงรสตามสูตรบ้านเรานะ ปรุงรสตามสูตรบ้านเรานะแม่ไม่ขอบอกสูตรนะจ๊ะแม่เพิ่งเริ่มจ้า นี่จ้ะเราสามารถทยอยใส่ได้นะจ๊ะไม่ต้องเทใส่หมดนะเพื่อนๆจ๋าทยอยคลุกเคล้าดูก่อนนะ สีสันน่าทานมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะ น้ำพริกกากหมูจ้าอุมามา Channel จ้ะช่องเซนพิพารวยจ้ะสูตรบ้านแม่เองจ้า หอมเจียวนะจ๊ะกระเทียมเจียวนะจ๊ะใบมะกรูดทอดพริกทอดจ้า วัตถุดิบเราคัดสรรมาอย่างดีนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าใช้ของคุณภาพนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋าน่าทานไหมจ๊ะนี่จ้ะ เบาๆนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวพริกแตกใบมะกรูดแตกเดี๋ยวจะไม่สวยจ้ะเพื่อนๆจ๋า อะไรไม่พอใจเราใส่เพิ่มได้นะจ๊ะเราเทเพิ่มได้เลยจ้ะเพื่อนๆเอาคุณภาพให้ลูกค้าทานนะลูกค้าจะได้กลับมาซื้อเราเยอะๆ โอ้โหน่าทานมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้คือแม่ปรุงรสแล้วนะจ๊ะเป็นสูตรของแม่เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะพริกทอดใบมะกรูดทอดกรอบๆหมูกรอบๆนะจ๊ะปรุงรสสูตรบ้านแม่เองแม่ยังไม่แจกสูตรนะขอลองทดลองทำขายล็อตแรกก่อนจ้ะ มีเสียงรถหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋าแม่ทำหน้าบ้านจ้ะแม่ลาไปก่อนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะประมาณนี้จ้าเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ